ปรับดินนะครับ กองนี้ คันนี้จะเบาคูโบต้านะ ขึ้นลงง่ายกว่าหน่อย ก็มาปรับดิน ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา จะเอามาดั้มอีกนะครับที่นี่ เพราะว่ายังไม่จบนะเพราะสูงจากถนน10 เซนเพราะนั้นเนี่ยยังขาดอีกประมาณ10 กว่ารถนะ ดูแล้ว ทำกันเองนะครับเพราะว่าผมก็2 คันกับกระบะมันก็เลยช้าแต่ฮะ
มันเหลือ3 ขีด
เหลือ3 ขีด 3 ขีดสั้นเหรอ
2 ขีดสั้น
พอ
2 ขีดสั้น1 ขีดยาว
อ๋อ ยันมาประหยัดน้ำมันนะครับทำงานนี่2 วันเติมทีนะครับตัวนี้ ถือว่าของเขา โอเคนะครับเรื่องประหยัดน้ำมันแน่นอน ตอนนี้ก็จะไปเอาดิน นะครับที่อีกที่หนึ่งออกจากนี้ไปประมาณสัก 6-7 กิโลนะครับไปกลับก็10 กว่าโลนะ วันหนึ่งวิ่งเต็มที่ก็10 กว่าเที่ยว10 เที่ยวเนี่ยก็เก่งละ <laughs> ไกลอยู่ ครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับทีมงาน ต.ระภีสันต์นะครับแล้วก็ ยินดีบริการนะครับถมดิน นะครับ ที่ปทุมนี่บอกได้เลยนะครับด่วนๆตามซอกตามซอยนะครับเล็กพี่ขี้หนูเข้าได้หมดนะครับ วันนี้ก็น่าจะโอเค นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ต.ระภีสันต์ 0888158090 นะครับ ยินดีบริการนะครับเป็นโคเล็กนะครับ PC30 นะครับ2คันนะครับยันมาฮูต้า สำหรับรถดำ บริการนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ก็ปรับดินนะครับเก็บงานวันนี้น่าจะจบ นะครับดินก็เกลี่ยดินเก็บงานนะครับ ดินสต็อกไว้นะครับ ขี้ปูนก็สต็อกไว้ทั้งหมดนะครับ ถ้าโชคดีที่สต็อกไว้นะครับ ได้แต่ค่าแรงเครื่องจักรนะครับไม่ต้องซื้อดินนะครับ ไม่ต้องซื้อ ขี้ปูน ครับส่วนลูกรังนี่ก็สต็อกไว้นะครับเนี่ย มีเยอะครับแต่ว่าตักขายไปเยอะแล้วเหลือหน่อยเดียว ก็ทำงาน ได้โอเคนะครับ ยันมา vivo 30นะครับ-6B นะครับ เนื้องานก็ได้เท่ากับคูโบต้าครับ ปริมาณงานนะครับ บูมอาร์มยืดสุดก็ใกล้เคียงกันนะครับคูโบต้าจะยาวกว่านิดหนึ่งประมาณ10 เซน แค่นั้นเองครับนอกนั้นก็เท่ากันหมด นะครับแต่ความสะดวกสบายของการใช้งานของ vivo น่าจะดีกว่าเพราะมีคลิป copper นะครับเวลาเปลี่ยนมุกี้ลูกน้องก็ไม่ท้อนะครับ เปลี่ยนง่ายเปลี่ยนหัวแยกเปลี่ยนอะไรเนี่ยตัวนี้ข้อดีของเขา ข้อดีอีกเรื่องก็คือประหยัดน้ำมันนะครับ นี่เติมทำงาน2 วันเติมทีนะ ดันไปข้างหลังก่อนนะครับ กบขี้ปูนให้หมดก่อน แล้วก็ตามด้วยลูกรัง ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม ก็มือใหม่หัดถ่ายนะครับแล้วก็ภาพไม่นิ่งเวียนหัวหน่อยก็ขออภัย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากผลงานด้วยนะครับทีมงานตอนรอบพีสันนะครับเป็นทีมงานเล็กๆนะครับ นะฮะอยู่วงการนี้มาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ ลงผลงานสักเท่าไหร่นะเพิ่งจะเล่น YouTube เป็นนะครับ นะฮะ วันพรุ่งนี้ก็จะไปถมดินที่ อุทัยธานีนะครับ เป็นงานรายวันนะครับ ไม่กล้าเหมานะครับ เพราะว่าเราไปต่างถิ่น ก็จะเป็นงานรายวัน แผนพ่อดินเจ้าของเขามีเราก็ จะไปแค่รายวัน เราไม่รู้เส้นทางนะครับว่าจะวิ่งง่ายวิ่งง่ายนะครับไปตีรายวันไปตีเหมานี่อาจจะขาดทุนได้นะครับ ไปดูงานมาแล้วนะครับงานมา2 วันครับรถเล็กเท่านั้นนะครับรถ10 ล้อนี่จบข่าว6 ล้อ5 คิวเข้าไม่ได้นะครับเราใช้มีกระบะกับ6 ล้อแล้วเข้าทางพอดีเลย โอ้โหเต็มเลยลูกสมุน ก็ ฝากผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปหน้างานก่อน อีกที่หนึ่งขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเสียสละเวลาเข้ามารับชมทีมงานเล็กแบบผมนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ